สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาแต่งหน้านะคะ หนูขอดาวคนละ100ดวงอ้วยหลักเล่นค่ะ ขอคนละ1ดวงก็ได้ วันนี้หนูจะมารีวิวสกุชชี่แล้วห้องแต่งหน้านะคะ หนูจะมาแต่งหน้า อันอย่างแรกหนูจะแต่งหน้าก่อนนะคะ หนูจะต้องลงอันไหนก่อน อันนี้หนูจะลงอันนี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาผสมแป้งอันนี้นะคะ หนูจะลงใส่หน้านี้นะคะ นี่ค่ะมันจะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไป หนูก็จะเช็ดอันนี้ออกนะคะ ทุกคนแล้วหนูก็จะเอาอันนี้เช็ดออกนะคะ เพราะว่าหนูจะเอา อันนี้เช็ดออกทิชชู่ค่ะ นี่นะคะ แบบนี้เลย มันก็จะนุ่มนะคะ มันก็จะตุ้มแต่มันก็จะนุ่มแต่ว่าเราต้อง หนูจะทาอันนี้แล้วนะคะ ทุกคนทาอันนี้ด้านนี้แล้วเราก็จะมาทานะคะ นี่นะคะทุกคน แล้วเราก็จะมาทาปากตรงนี้นะคะ นี่ ต่อไปก็จะมาทาอันนี้กันนะคะ นี่ ดูสิทุกคนแล้วเราก็เช็ดมันออก ต่อไปมาทาอันนี้กันนะคะ เราจะทาเป็นอันนี้นะเราจะไม่ทาอันนั้นเพราะอันนั้นมันไม่สวยทุกคน อันนั้นมันก็ขาวอยู่แต่ว่าเราจะเอาเป็นอันนี้ ลองดูอันนี้เพราะเรายังไม่ลองอันนี้เลย ทุกคนนี่เลยจะลองอันนี้กันเลยนะคะ ค่อยๆนะ นุ่มดีนะ ทุกคนมันก็นุ่มดีอยู่นะ ทุกคนมันคืออะไรอะ ดูขาวๆมากเลย เราทำให้มันขาวเพราะว่าเราก็จะแต่งเราก็จะทาลิปอยู่ นี่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะปัดออกหน่อยนะ นี่ค่ะแบบนี้นะ ต่อไปเราก็จะ มาดูกระจกก่อนนะคะ อันนี้ก็ได้อยู่ ก็ได้นะคะทุกคน ต่อไปก็จะ มาทาตานะคะ แก้ม เอาเป็น แล้วก็จะเอาไปผสมกันเลยนะคะทุกคนแต่ว่าเราจะทาสีนี้ก่อนเลย แบบนี้นะคะมันก็ไม่ค่อยออก ต่อไปก็ สีนี้นะคะหูออกเลยทุกคนดูดิสวยมาก สีอะไรเนี่ย ทุกคนดีนะ ดีมากเลยทุกคน นี่ เป็น แบบนี้นะคะทุกคน โอ้โหทุกคน มันเป็น ซัพพอร์ตมั้ง นี่ดูสิคนมันสวยมาก อันนี้ก็จะมาทาว้าย เช็ดออกก่อนนะ โอเคต่อไปด้านต่อไปเลยนะคะทุกคน ทาก็ทำเหมือนเดิมนะคะทุกคนพรุ่งนี้เราจะได้รับบัณฑิตน้อยแล้ว หนูแล้วก็จะทำกิจกรรม11รอบนะคะแล้วก็จบพิธีเลย กลับบ้านเลยนะคะทุกคนแล้วก็ยินดีด้วย ทุกคนมันจะเป็นแบบนี้นะ โอ้ซา ต่อไปก็จะมาทาอันนี้โอ้โหตกใจหมดเลยมันเยอะเกินไปเนี่ย นี่ทุกคนแล้วก็จะมาทากันเลย นี่ดูก่อนนะ มันก็ไม่ค่อยดีอยู่นะมันก็ดีอยู่แต่ว่ารูปแล้วมันสนุกมากกว่า เดี๋ยวเราส่องกระจกเพราะว่าเรามองไม่ค่อยเห็นเพราะว่าถ้ามองอันนี้มันไม่ค่อยชัด เอ๊ะ ไงมันเยอะเกินไปไหม มดกัดที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ มดเราชอบกัดอ่ะ เช็ดก่อนนะคะทุกคนมันเยอะเกินไปอ่ะอันนี้มันเยอะ มันเกินไป ทุกคนไม่ออกเฉย ไม่เป็นไรนะคะทุกคน เราก็จะมาปะแป้งอีก เพราะว่ามันดู สายตามันออกไปทุกคน เพราะว่าอันนี้มันได้แล้ว มันก็ต้องเท่ากัน เหมือนกันค่ะทุกคน นี่มันจะมีกากเพชรตรงนี้ด้วย คนนี่แบบนี้เลย นี่แหละทุกคน เราก็จะเสร็จแล้วนะคะทุกคนเนาะเขาบอกพิมพ์ว่า ก็สวัสดีจ้าคนสวย สวยแล้วจ้าแบบเนี้ย หนูก็ได้ยินนะ แต่หนูยังไม่ได้อ่าน ก็เลยได้อ่านสะกดไป ต่อไปเราก็จะ เอาอันนี้ขึ้นนะคะทุกคน เพราะว่าเผื่อมันปกตา มันก็จะมองไม่เห็น แล้วก็ต่อไปก็จะมาทาแก้มนะคะ เปิดยากจังเลย ก็ไม่ค่อยยากมากนะคะ แต่มันบางทีมันก็ยากก่อนนะคะ มันก็ยากหน่อย นี่ดูสิ ทุกคนมันก็จะดูอ่อนนะคะ ทุกคน นี่มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็จะได้แต่งหน้าวันจริงแล้ว ต้องแต่งหน้าสวยๆ ไม่ได้เอาเล่นนะ เท่ากันนะคะ นี่แค่นี้แหละนะ แต่ว่ายังไม่จบนะคะ ทุกคน เราจะส่องกระจกอีก โอเค เดี๋ยวได้แล้วค่ะทุกคน ต่อไปเราก็จะมา เราก็ลืมอะไรนะ เราลืม ไหนดูซิว่ามีเครื่องสำอาง ต้องทาลิปนะคะทุกคน อย่างแรกเราจะลองลิปนี้ก่อนนะ ลิปนี้เราก็ไม่เคยใช้ ลิปนี้เราเคยใช้แล้วทุกคน มันมันมาก ทุกคนเราก็จะทาปากเลยนะ ไหนดูสิ <laughs> มันออกเลย ทุกคนเราส่องกระจกก่อนนะ มันพอดีแล้วทุกคนแล้วก็ต่อไปก็จะทาลิปเย็นนะคะ ใครมานะ
ทำอะไรจ๊ะ
กำลังไลฟ์สดค่ะ
เอ้า ไลฟ์สดเหรอคะ
ค่ะแม่แขะให้หน่อย ทุกคนเราก็มีลิปเอ็กซ์นี้ด้วยนะ
โอ้สวยจังเลยแต่งเองเหรอคะ
ค่ะ
ไหน
เราก็จะมาตรงนี้นะคะ
อ้าวไหนใครคุยกับลูกเนี่ย ไหนใครบ้างเนี่ย อะไรเนี่ย สวัสดีจ้าคนสวย หนูไม่อ่านคอมเมนต์นะคะหนูอ่านคอมเมนต์ด้วย
นี่ค่ะทุกคน
เขียนคิ้วก่อนลูก <laughs> เธอ
ทำท่า
อะไรนะ
ทาให้แม่ฝนก่อน
ทาให้แม่ฝนก่อน เธอมาซอยงานไหมเธอ พรุ่งนี้หลานสาวจะรับบัณฑิตน้อย คุณครูบอกว่าให้แต่งหน้าไปเอง ลูกก็เลยมาซ้อมแต่งหน้าจ้า เวลาทาลิปยิ้มด้วย อาศัยแม่ได้หรือเปล่าเนี่ยแม่ไม่แต่งหน้าสักที
แม่ไม่แต่งก่อน
ไหนไหนไหน
หนูอยากให้แม่แต่ง
นะคะ ผ่านไหม teacher ฝีมือการแต่งหน้าฟาฟาผ่านไหมคะถามคุณครูพงษ์สิ เอาไปซ้อมหน่อยเอาไปสอนหน่อย นะคุณครูพงษ์บอกว่าอะไรเนี่ยอ่านให้แม่ฟังสิ
เรามันสวย ปังอยู่แล้วลูก
อุ้ย อุ้ยตายแล้ว ลูกสาวแม่ <laughs> เอ้าไหนไหนอ่านดูซิคุณครูพงษ์พูดว่าอะไรอีกนะ เนี่ยอะไรเนี่ย
โอ้ยฉัน มัก เก่งมากลูกสาว โอ้ย
โอเคหนูไลฟ์ไป <laughs> สวยจ้ะสวยจริง สวยมากน่ารักค่ะ คุณครูพงษ์เป็นช่างแต่งหน้านะ เดี๋ยววันหลังไปซ้อมแต่งหน้ากับครูพงษ์ไหม คุณครูพงษ์รับลูกศิษย์ไหม ถามครูพงษ์สิ คุณครูพงษ์รับลูกศิษย์สอนแต่งหน้าไหมคะ ปิดเทอม ได้แม่ได้แม่ค่ะ <laughs> โอเคงั้นหนูไลฟ์ไปนะ เวลามีใครคอมเมนต์มาหนูก็อ่านแล้วก็ตอบด้วยนะลูกนะ เดี๋ยวแม่ไป
จน
เก็บพักข้าวก่อน โอเคไหม ฝากลูกหน่อยนะจ๊ะทุกคน
แม่
จ๋า
แม่ค่ะ
ขา
แม่ มีอันนั้นไหมอ่ะมี ชิชูเปียก
เอาเหรอมีอยู่หนูแต่งไปเลยเดี๋ยวแม่เอามาให้เช็ดโอเคไหม นั่งดีๆค่ะลูกค่ะนั่งดีๆนะคะ สวยได้ยัง แม่ว่าสวยแล้วนะ เอาทาลิปมันวาวมันก็จะสวยขึ้นนะ แต่งแค่นี้ก็สวยแล้วพรุ่งนี้ เปิดเพลงขอเพลงฟังหน่อยสิขอโทรศัพท์หนูอยู่ไหนคะ โทรศัพท์ลูกอยู่ไหนคะเปิดเพลงให้ฟังด้วย หนูเปิดเพลงให้
เอามาเอามา
เอาเพลงอะไรนะ
ให้หนูอนุญาตก่อน
โอ้จ้าขออนุญาตหน่อยจ้า
หนูเปิดเพลงเอง
เอาละจ้าเปิดให้ FC ฟังหน่อย
จือว่า
อืม
โอ้ย จือว่าที่ไหน
เรดครับกับคุณ เพื่อทุกวันที่ดี
แม่ไปก่อนนะ
เห็นแต่ว่าเขานั้นมีใจให้เจ้าของ น้ำจอบน้ำส่องทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งไอจีคิดไปเอง ข้างเดียว แค่ก็ยิ้มก็ส่งสายตาหวานหวาน บ่โดนบ่นานก็หักเขา เก็บเอาไปพาไปฝันพลนา
งานหัวใจ
เป็นจังได้ละทีนี้เขาเปิดโตตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สอดก็เลยจะนั่งห้องไห้
เจ้าของ น้ำตาไหลเพราะปานฟ้า ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบ่ฮักได้เป็นคนฮักเป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วเอาสานก่อนหัวใจแหลกลาน
ปิดตำนานหาเขาข้างเดียว
อยู่ซื่อๆก็ดันซื่อเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษใคร ใจมันบอกเดียวทำเจ้าของคำเดียว
เราจะเปลี่ยนเพลงแล้วทุกคน
ปิดตำนานฮักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ดันซื่อเอาใจไปหา
แกเอาลิ้นยิงกลับมานิดเดียวดูคิ้วดำของพุ่งสิ
เขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษใคร ใจมันบอกเดียว ปิดตำนานฮักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ดันซื่อเอาใจไป ปิดตำนานฮักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ดันซื่อเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษใคร ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบ่เจ็บเจ็บเจ็บเป็นคนฮักเป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วเอาสานก่อนหัวใจแหลกลา ปิดตำนานฮักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อ ปิดตำนานฮักเขาข้างเดียว อยู่ซื่อๆก็ลา ปิดตำนานฮักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ดันซื่อเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยว ปิดตำนาน ได้เป็นคน
เอาลูกอ่ะ
ปิดตำนานฮักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ดัน
เบื่อใจ
ได้เป็น
ขอบคุณค่ะ โอ้ทำไมหนักจังเลย เป็นได้แต่แค่ในฝัน จบแล้วอวสานก่อนหัวใจหลากหลาย ปิดตำนานฮักเขา
ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกฮัก ได้เป็นคนฮัก
เป็นได้ก็แค่ในฝัน
จบแล้ว
อวสานก่อนหัวใจหลากหลาย
ปิดตำนาน ได้เป็นคน
แพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกฮัก
ปิดตำนานฮักบอกฮัก ได้เป็นคนฮัก เป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วอวสานก่อนหัวใจแหลกลาน ปิดตำนานฮักเขาข้างเดียว อยู่ซื่อๆ ก็ดันซื่อบื้อเอาใจไปหาหม่องเจ็บ เพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบอกฮัก ได้เป็น
คน
ฮัก เป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วอวสานก่อนหัวใจแหลกลาน
ปิดตำนานฮักเขาข้างเดียว อยู่ซื่อๆ ก็ดันซื่อบื้อเอาใจ
ไปหาหม่องเจ็บ
ทุกคน
ปลายเล็บเขาก็ยังบอกฮัก
มันเป็นอะไรเต็มเลย
ก็แค่ในฝัน
นี่
จบแล้วอวสานก่อนหัวใจแหลกลาน
แล้วมันมีกากไง
ตำนานฮักเขาข้างเดียว อยู่ซื่อๆ ก็ดันซื่อบื้อเอาใจไปหา
นี่ทุกคน เราก็จะเสร็จแล้วนะ แล้วก็
มาเล่นซ่อนหากัน คิดว่าผมจะไปซ่อนอยู่ตรงไหน พร้อมนะ เริ่ม
ทุกคน เรากำลังดูอยู่
หมดเวลา คำตอบก็คือ ข้างหลังกล้องยังไงล่ะ ใครไม่กดไลค์โดนหนมนะแน่ เล่นซ่อนหากัน คิดว่าผมจะไปซ่อนอยู่ตรงไหน พร้อมนะ เริ่ม
พอยังคะ พอยังคะ
ยังค่ะ
มาเบิ่งปลา ฝนตก มาเบิ่งปลาออกแล้วเร็ว
ปลาแม่ชุติสวยขนาดนี้
สูๆ เบิ่ง มาเบิ่งปลา ฝนตก มาเบิ่งปลาออกแล้วเร็ว
ออกได้ยังคะ
ปลาแม่ชุติสวยขนาดนี้
สูๆ เบิ่ง